นิยายรักไพ่ทาโร่และนี่คือเรื่องราวของใคร ตอนนี้โชคชะตาชีวิตของคุณค่อนข้างที่จะหมุนเวียนเปลี่ยนไป คุณจะเป็นผู้คุมบังเหียนในโชคชะตาชีวิตของคุณเองแล้ว เพราะที่ผ่านมาคุณเหมือนถูกครอบงำจากใครบางคน บางทีเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรที่อยากจะครอบงำชีวิตคุณ คอยทำร้ายหัวจิตหัวใจของคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ มันทำให้คุณเป็นคนที่หัวใจแข็งแกร่งขึ้น ในตอนนี้ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า คุณอยากที่จะใช้ชีวิตตัวเองอย่างอิสระ ไม่อยากที่จะให้มาใครมาเป็นผู้บงการคุณอีกต่อไป หรือมีคนที่อยากจะคอยบดบัง รัศมีของคุณก็ตาม คุณพร้อมที่จะเผชิญชีวิตของคุณเอง ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาให้คุณต้องแก้ไขก็ตาม เรื่องราวอันเลวร้ายเหล่านั้นได้ผ่านพ้นไป ต่อไปนี้คุณจะเจอกับความสุข และคุณจะเจอกับความรักที่ดีที่เข้ามา ที่จะมอบความชัดเจนให้กับคุณ คุณจะทิ้งเรื่องราวที่มันนำความทุกข์ความเศร้า ความเสียใจ คุณเคยสูญเสียอะไรหลายๆอย่างในชีวิต <coughs> ไม่ว่าจะเป็นความเสียใจ หรือแม้แต่สูญเสียเงินทอง ตอนนี้คุณรู้วิธีที่จะแก้ไขมันแล้ว คุณได้กลับเข้ามาให้ความสำคัญกับหัวใจของตัวเอง คุณจะแก้ไขสิ่งต่างๆในชีวิต แล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างดีที่สุดด้วยตัวของคุณเอง และจะมีคนที่จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ นับจากนี้ไปจะเป็นวันที่คุณจะได้รับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ เหมือนกับเป็นวันที่คุณจะได้รับสิ่งที่ดี สิ่งที่มีค่า หลังจากที่คุณได้บากบั่น ภาคเพียร หลังจากที่คุณได้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆลงไปแล้ว และนี่คือรางวัลชีวิตที่คุณจะได้รับนับจากนี้เป็นต้นไป